คิดอย่างนี้ ทั้งมันมันก็ไม่เร่งรีบที่จะทำหน้า เมื่อได้ยินเรื่องตลกบางเรื่อง ก็จะยิ้มออกมาให้เกียรติ อยู่ใครโดยธรรมชาติไม่รู้ว่าทั้งมันมันคิดอะไรอยู่ เห็นเธอยิ้ม เขาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอยังคิดว่าตัวเองได้รับการให้อภัยแล้ว ทั้งตัวผ่อนคลายลง ทั้งสองเดินต่อไปอีกพักหนึ่ง เมื่อใกล้ถึงสถานีรถไฟ ทั้งมามาเห็นเงาที่คุ้นเคยยืนอยู่หน้าร้านขายยาข้างถนน ลิ้นอยู่ ลิ้นอยู่ ทั้งมามาหยุดเดินด้วยความไม่แน่ใจ มองดูอย่างระมัดระวังที่เงาร่างสูงที่หน้าร้านขายยา เงา หลังจากเดินไปในทิศทางที่มีอันตรายสูง ทั้งมานมานจึงสามารถยืนยันได้ว่าเขาคือใคร เขาเห็นสัญลักษณ์กันปลอมของลินอวี ผมสีเหลืองที่ปิดบังใบหน้าส่วนหนึ่ง เขาได้รับบาดเจ็บอีกแล้วเหรอ ทั้งมานมานเห็นบนหัวของปลากระเบน มีผ้าพันแผลพันอยู่ ความคิดหนึ่งปรากฏขึ้นในหัวของเขาอย่างกระทันหัน หรือว่าสิ่งที่เขาคิดถึงคือความเจ็บปวดที่เคยมี ทันใดนั้นทั้งมันมันก็รีบวิ่งไปหาลินอวี เธอเรียกลินอวีเมื่อมาถึงข้างๆ เขามองเขาที่หันหน้ามา แสดงสีหน้าทำไมเป็นเธออีกแล้วแบบไม่พอใจ ทั้งมันมันรู้สึกน้อยใจในใจ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันคือความรู้สึกปลอดภัยที่คุ้นเคย ดูเหมือนว่าวันนี้นักเรียนลินอยู่จะเป็นคนดีที่เย็นชา ลินยูลินยูนักเรียนคุณคุณบาดเจ็บอีกแล้วเหรอ บทที่ สี่สิบสอง หน้าขยะแขยง ทั้งมานมานชี้ไปที่ผ้าพันแผลของลินยูถามด้วยน้ำเสียงระมัดระวังว่าไม่ได้เปียกฝนใช่ไหม น้ำเสียงยังคงเต็มไปด้วยความไม่พอใจเหมือนเดิม พูดถึงเรื่องนั้นคุณยังไม่หายจากบาดแผลที่เคยได้รับเหรอ นึกถึงการคาดเดาของแม่เมื่อก่อน น้ำตาค่อยๆไหลออกมาทั้งรู้สึกผิดและใจร้อน มันเกี่ยวอะไรกับคุณ ถอยห่างออกไปหน่อยอย่าเข้ามาใกล้ ระวังนะฉันจะไม่เกรงใจถ้าฝนตก ยกมือขึ้นไปข้างๆไหล่ทั้งสองข้าง ฝ่ามือหันไปทางน้ำตา สิบนิ้วมือไม่หยุดงอและเหยียด ทำท่าทางที่ใครก็รู้ว่า หมายความว่าอะไรเป็นสัตว์โรคจิต ทั้งมันมันเริ่มตกใจและหดตัวลง สองมือ instinctively ปิดที่หน้าอก จากนั้นเขาก็แน่นปากแน่น นึกถึงช่วงเวลาที่ใต้ต้นหลิว และในห้องของหลิงหยุน ความอับอายที่ถูกเขาข่มขู่ สายตาของเขาค่อยๆ กลายเป็นมั่นคง ในที่สุดเขาก็ตรงหลัง เหมือนนักพนันที่เล่นแบบหมดหน้าตัก อย่ามาข่มขู่ฉันเลย เธอไม่ใช่คนเลวแบบนั้นหรอก ท่าทีที่แข็งกร้าวของทั้งมานมานทำให้หลิงหยุนอึ้งไป สีหน้าโกรธเกรี้ยวของเขาติดอยู่ชั่วขณะ ทันใดนั้นก็กลายเป็นคนที่ดุร้ายขึ้น เหมือนกำลังปกปิด อารมณ์ที่อ่อนแอในใจ พูดเสียงดังว่าฉันก็คือคนเลวแบบนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะวันนี้ฉันมีเรื่องอื่นต้องทำ เธอเธอก็รอชมข่าวอาชญากรรมเช้าพรุ่งนี้ได้เลย ลินอยู่เอ๋อจ้องมองตังแมนแมนอย่างโกรธจัด ก่อนจะหันหลังและไม่พูดอะไรอีกเลย ก้าวเท้าอย่างรวดเร็ว เหมือนกำลังหลบหนีจากสัตว์ร้ายที่น่ากลัวอะไรสักอย่าง ทั้งมองเขาที่เดินออกไปอย่างรวดเร็ว ในใจรู้สึกเจ็บปวดและอัดอั้น เขาไม่เข้าใจ ลินอวีทำไม ถึงได้ปฏิบัติต่อเขาอย่างดุเดือดตลอดเวลา ทั้งๆที่เขาไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเลย รู้สึกน้อยใจกลับมาที่สถานีรถไฟ ธงมั่นมั่นยืนอยู่ที่หน้าสถานี นึกถึงเรื่องราวโดยไม่พูดอะไร ว่าเธอได้ทำให้หลิงหยุนโกรธที่ไหน ถึงได้ทำให้เขาเป็นแบบนี้กับเธอ ธงมั่นมั่นนึกถึงเรื่องนี้เงียบๆ ไม่ได้สังเกตเลยว่าอยู่ใครข้างๆหน้าตาเขาเครียดมาก ได้ยินแม้แต่เสียงพึมพำช้าๆ คุณควรหลีกเลี่ยงการคบหาสมาคมกับคนประเภทนั้นในอนาคต เขาดูเหมือนจะไม่ใช่คนดีทนมานาน สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหว น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธที่ปิดบังไม่มิด ได้ยินคำพูดของอี้ไข่ทั้งค่อยๆขมวดคิ้วมองเขาด้วยความไม่พอใจ แสดงสีหน้าอย่างจริงจังพูดว่าอี้ไข่ ลิงยู่เป็นคนดี นายไม่สามารถตัดสินคนได้แค่จากภายนอก โดยไม่ดูที่คุณสมบัติภายใน นายลืมแล้วหรือ เขายังช่วยฉันด้วย เมื่อได้ยินถึงทั้งหมานหมานพูดในนามของหนีเหลือง ยุคอยิ่งโกรธ ภายใต้ความโกรธในช่วงเวลาแห่งความโกรธ เขาถึงกับพูดโดยไม่เลือกคำ เริ่มเทโคลนใส่ตัวเอง ช่วยคุณแล้วฉันก็ยังสงสัยว่านั่นคือแผนของเขา เขาหาคนมาแกล้ง แล้วเขาถึงค่อยปรากฏตัว ทำเป็นฮีโร่ช่วยเหลือ ไม่อย่างนั้นทำไมคุณถึงเจออันตรายสองครั้ง เขาถึงได้มาทันเวลาแบบนี้ เธอไม่สามารถคิดให้ดีได้เหรอ ยูไคแสดงออกเหมือนรู้ทุกอย่าง พูดด้วยความปรารถนาดีเพื่อเตือนตังหมานหมาน เมื่อได้ยินคำพูดของยูไค ตังหมานหมานนอกจากความโกรธจัดแล้ว ก็รู้สึกว่ามันไร้สาระ เขาจงใจหาคนมาแกล้งเธอ เขาหาคนมาแกล้งเธอทำไมกัน เพื่อที่จะไปทำร้ายคนที่เขาหามา และไล่ออกจากโรงเรียน หรือเพื่อที่จะได้ด่าตัวเองบ้างเป็นครั้งคราว ใช้ตัวเองเป็นที่ระบายอารมณ์ เขาไม่มีเหตุผลที่จะทำแบบนั้นเลย ตังมองยูไคด้วยความโกรธเล็กน้อย ไม่เข้าใจว่าเขาทำแบบนี้ได้อย่างไร ในเมื่อไม่รู้เรื่องจริงเลย เขาถ่อมตัวกล่าวหาอย่างไม่มีพิษมีพิษ คนที่เขาไม่รู้จัก เขาหายใจเข้าลึกๆ หลังจากกดความโกรธในใจลงบ้างแล้ว เขากำลังจะเปิดปากให้ แต่เขาก็สังเกตเห็นข้อผิดพลาดของสองครั้งอะไรสองครั้ง นอกจากตอนเช้าวันนั้นในทางเดิน ครั้งที่ฉันถูกกลัว นายจำได้อีกครั้งไหน นายก็ยืนอยู่ในที่มืดเช่นเดียวกับตอนเช้า ตั้งมามาถามยุบด้วยน้ำตาคลอเคลียว ชั่วขณะนั้นฉันรู้สึกว่าคนตรงหน้านี้ขี้ขลาดทำให้ฉันรู้สึกไม่คุ้นเคย เพื่อนถูกกลัวแต่เขายังไม่ช่วย ก็ยังพอเข้าใจได้ ตอนนี้กลับมายังต้องกล่าวหา คนดีที่ช่วยเหลืออีกแล้ว ทำไมเขาถึงกลายเป็นคนที่น่าเกลียดขนาดนี้ บทที่ สี่สิบสาม ชาตระหนักว่าเขาพูดหลุด อวีไคแสดงสีหน้ากระวนกระวาย รีบอธิบายว่า ไม่ไม่ฟังฉันอธิบายก่อน ตอนนั้นฉันอยู่ที่หน้าต่างของทางเดินชั้นสี่ เห็นคุณ ตอนนั้นฉันคิดจะลงไปช่วยคุณ แต่ยังไม่ทันได้ลงไป ฉันก็เห็นหลิงหยุนเดินมา เห็นว่าคุณปลอดภัยแล้ว เลยไม่ได้ไปอีก ใต้สายตาที่โกรธเกรี้ยวของตันม่านม่าน เสียงอธิบายของอูไคยิ่งเบาลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาหมดหนทางแล้ว จึงหลบสายตาไม่กล้าพูดความจริง ต้าหมานหมานจึงจ้องเขา โกรธและจริงจังพูดว่าอวีไค ฉันบอกแล้วว่าถ้าเธอไม่ออกมาช่วยฉันฉันไม่โกรธเธอ แต่เธอไม่มีความจำเป็นต้องโกหกฉัน ยิ่งไปกว่านั้นห้ามใส่ร้ายคนที่ช่วยฉัน อวีไคกำนำมือที่ห้อยลงแน่น ฟังอย่างช้าๆในขณะที่น้ำตาของเธอไม่หยุดไหล เพราะคนที่ชื่อหลิง ยุนที่เป็นอันธพาล การปกป้องตัวเอง เขารู้สึกว่ามีไฟในร่างกายกำลังเผาไหม้ เผาจนสติแทบจะหลอมละลายไป ฉันเห็นคุณตั้งแต่แรกแล้ว ฉันเห็นคุณก่อนที่คุณจะพบกับสามคนนั้น ฉันเห็นคุณแล้ว อยู่ใครตะโกนเสียงดังด้วยความหมดหวัง ฉันไม่กล้าที่จะออกมาช่วยคุณ ฉันเป็นคนขี้ขลาด ฉันเป็นคนขี้กลัว แต่คุณคิดว่าปลาตะเพียนตัวนั้นเป็นคนดีเหรอ ทำไมสองครั้งที่คุณถูกคนเลวล้อมรอบ เขาถึงได้ปรากฏตัวอย่างพอดี ทำไมคุณถึงไม่ลองคิดให้ดี ว่านี่มันมีปัญหาอะไร คนร้ายเหล่านั้นเป็นคนที่เขาเชิญมาเล่นละคร พอแล้วทั้งปิดตาลงช้าๆ กรีดร้องด้วยความพยายามอย่างเต็มที่ เสียงกรีดร้องด้วยความพยายามอย่างเต็มที่ของเด็กสาว ดังกึกก้องในถนนที่เงียบสงบ เมื่อทุกอย่างเงียบสงบลง ทั้งค่อยๆเปิดตาขึ้นเผยให้เห็นดวงตาพีที่แดงก่ำ มองไปยังยู่ด้วยอกที่ขยับขึ้นลงอย่างแรง พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่น่าเชื่อ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ คุณทำให้ฉันผิดหวังมาก ทั้งมามาพูดจบด้วยความเจ็บแค้น แล้วเดินกลับไปอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องการ จะอยู่ร่วมกับคนที่ชอบ ใส่ร้ายผู้อื่นโดยไม่มีเหตุผล แม้เพียงชั่วขณะเสียงที่ค่อยๆสอดประสานกับเคดังขึ้นจากข้างหลังทั้งม่านม่านไม่อยากสนใจเขาเลยเขาเร่งรีบเดินเพื่อให้ห่างจากผู้ชายคนนี้ให้มากที่สุดเขาถึงกับทำการกระทำที่หรูหราซึ่งปกติไม่เคยทำยื่นมือไปเรียกแท็กซี่ที่จอดอยู่ข้างทางรถแท็กซี่สีน้ำเงินและขาวคันหนึ่งจอดอย่างมั่นคงตรงหน้าทางแมนแมนเขายื่นมือไปเปิดประตูรถนั่งลงที่เบาะหลังของแท็กซี่ยูไคก็รีบตามมาในช่วงนี้เขาเคาะที่หน้าต่างอย่างรวดเร็วด้วยความกระวนกระวายพูดว่าแมนแมนฉันผิดไปแล้วฟังฉันอธิบายได้ไหมครูพักรถทั้งมามาไม่สบตาเขาเลยเธอกล่าวกับคนขับรถโดยตรงคนขับรถไม่เข้าใจสถานการณ์ชั่วขณะหันกลับไปมองเด็กที่เคาะกระจกรถอย่างงุนงงครูไม่รู้จักเขาเธอรีบบอกให้ขับรถทั้งมามาเร่งด่วนโอ้คนขับรถเพิ่งจะตื่นตระหนกเขาพยักหน้าหมุนกุญแจรถรถยนต์ค่อยๆเริ่มเคลื่อนที่ยุไควิ่งตามรถไปสักพักเมื่อความเร็วของแท็กซี่เพิ่มขึ้นเขาก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเหลือแต่เสียงของเขาที่ดังขึ้นเรื่อยๆยังได้ยินอยู่ในรถทงหมันหมานนั่งเงียบอยู่ภายในรถเมื่อแท็กซี่พยายามทิ้งยุคให้พ้นไปเขาก็ทนไม่ไหวถามผ่านหน้าต่างรถเอียงศีรษะออกนอกหน้าต่างตะโกนออกไปหายูไคที่อยู่ข้างหลังรถดังๆต่อจากนี้นายไม่ได้เรียกชื่อเล่นของฉันอีกหลังจากที่ต่างหมันพูดจบเธอก็ไม่สนใจยูไกแสงในห้องเริ่มดับลงอย่างรวดเร็วเขาหดศีรษะกลับเข้าไปในรถอย่างรวดเร็วนั่งอยู่ในรถและยังคงเงียบกริบคนขับแท็กซี่มองผ่านกระจกมองหลังอย่างระมัดระวังมองเด็กสาวคนหนึ่งในใจไม่สามารถหยุดคิดเธอไม่ได้บอกว่าไม่รู้จักเขาหรอกหรือการวิวัฒนาการของถงมามาเร็วจังท่านี้ไม่สามารถทำให้เขาตกใจได้อีกแล้วลินยู่ชงมันมากไม่รู้ไม่รู้ว่าควรจะมีทัศนคติอย่างไรต่อเขาในอนาคตโดยสรุปยังไงก็ควรหลีกเลี่ยงเขาไว้ดีกว่าอยู่ห่างจากเขาหน่อยก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรขณะเดินผ่านรถยนต์คันหนึ่งลินยูหยุดเดินเขาหันหลังกลับใช้กระจกดำของรถเป็นกระจกสองหน้ามองดูหัวที่พันด้วยผ้าก๊อซในกระจกลินยูยิ้มอย่างภาคภูมิใจไม่เชื่อว่าฉันจะเป็นแบบนี้คุณยังมีหน้ามาบังคับให้ฉันไปต่อยกันอีกเหรอคิดแบบนี้ลินยูก็ยิ้มอย่างภาคภูมิใจและชูคิ้วให้หน้าต่างสีดำในขณะนั้นรินยูก็รู้สึกว่ารอยยิ้มที่มุมปากของเขาแข็งค้างไปทันทีสีหน้าของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นหวาดกลัวเขามองไปที่ใบหน้าที่สะท้อนอยู่ในกระจกสีดำอีกครั้งรู้สึกถึงความรู้สึกนั้นเข้าสู่บรรยากาศแปลกประหลาดของเรื่องราวของหวังหมานแค่ความรู้สึกคุ้นเคยในครั้งนี้กลับแปลกประหลาดกว่าครั้งก่อนแปลกประหลาดจนทำให้เหงื่อเย็นไหลออกมาเพราะความรู้สึกคุ้นเคยนี้ทำให้หลิงอวีรู้สึกแปลกมากเมื่อความรู้สึกคุ้นเคยในการเข้าสู่หวังหมานเกิดขึ้นมันทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ตรงหน้าปรากฏภาพตัวต่อทั้งชิ้นขึ้นมาตัวละครสภาพอากาศฉากหลังและเวลาเหล่านี้เหมือนกับตัวต่อที่ถูกวางไว้ในตำแหน่งที่ควรจะเป็นแสดงให้เห็นถึงลักษณะที่ควรจะเป็นและคราวนี้เมื่อเข้าสู่เรื่องราวของหวังมันแหวกทำให้หลิงหยุนรู้สึกว่าตัวต่อไม่ถูกต้องเหมือนกับว่ามีชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งมีปัญหาทำให้ภาพจิ๊กซอว์ทั้งหมดดูแปลกประหลาดไปหลิงหยุนยังอยู่ในความรู้สึกที่ทำให้เหงื่อไหลท่วมตัวอย่างแปลกประหลาดทันใดนั้นกระจกสีดำที่เขาใช้เป็นกระจกสะท้อนค่อยๆลดลงที่ด้านหลังของกระจกปรากฏใบหน้าใบหน้าอันละเอียดอ่อนของผู้หญิงคนห หนึ่งที่สวมแว่นกันแดดสีดำขนาดใหญ่ถึงแม้ว่าแว่นกันแดดสีดำขนาดใหญ่จะบังหน้าของเธอไปเกือบครึ่งหนึ่งแต่ลินยวินยังสามารถมองออกได้ทันทีว่าเธอมีใบหน้าที่สวยงามริมฝีปากอันอวบอิ่มคางแหลมที่ดูเป็นธรรมชาติและไม่โดดเด่นจมูกเล็กและโด่งยังมีผิวขาวละเอียดอ่อนโยนที่สามารถยืดและกระแทกได้จากจุดเหล่านี้ผู้หญิงคนนี้ยากที่จะเป็นคนหน้าตาไม่ดีสิ่งที่น่าดึงดูดใจมากกว่านั้นคือความภาคภูมิใจที่ปกปิดไม่ได้ของเธอบุคลิกภาพเหมือนกับคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงเสมอมามีบางอย่างที่แตกต่างจากคนธรรมดากลิ่นอายของผู้ที่อยู่สูงกว่าแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเห็นใบหน้าของผู้หญิงความรู้สึกแปลกประหลาดที่คุ้นเคยกลับมาอีกครั้งในครั้งนี้ไม่มีความรู้สึกเหมือนภาพจิ๊กซอว์ที่ผิดพลาดรู้สึกชัดเจนในใจดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้ต่อหน้าก็คือหวงแมนหลี่ตัวละครหมายเลขสามที่ฉันจำได้น้อยที่สุดทำไมเรื่องของตัวละครหมายเลขสองยังไม่จบตัวละครหมายเลขสามก็โผล่มาแล้วเขาคิดอยู่พักใหญ่ก่อนจะเข้าใจในที่สุดฉากของตัวละครหมายเลขสองที่เป็นของเจ้าของเดิมตอนนี้ควรจะถ่ายทำเสร็จไปแล้วตอนต่อไปของเนื้อเรื่องน่าจะเป็นของตัวละครหมายเลขสองเรื่องราวระหว่างคนแปลกหน้าคนที่หนึ่งดังนั้นเธอมาพบกับนางเอกคนที่สามในที่นี่เองหรือหลังจากที่ลินยู่คิดทุกอย่างให้ชัดเจนเธอก็รู้สึกอยากแสดงใบหน้าที่ไม่มีอารมณ์เหมือนตอนที่เธอเจอแตงหมันให้นางเอกคนที่สามที่สวยนี้ได้เห็นใบหน้าของเธอแต่ก่อนที่ลินยู่จะสามารถหย่อนมุมปากลงได้อย่างสมบูรณ์นางเอกหมายเลขสามที่ถือพวงมาลัยด้วยมือข้างเดียวในรถยกมือขวาขึ้นนิ้วสี่นิ้วของเธอเพียงแต่กลางนิ้วที่ยาวที่สุดตั้งตรงสีแดงบนเล็บทำให้มองเห็นได้ชัดเจนนางเอกหมายเลขสามที่โง่เขลาทาปากสีแดงจากนั้นเหยียบคันเร่งพุ่งออกไปเหลือเพียงปลาเกล็ดที่ยังยืนงงอยู่ที่เดิมมุมปากกระตุกไม่หยุดชั่วขณะไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือจะหัวเราะบทที่สี่สิบสี่โดนด่าแล้วมีความสุขยืนอยู่ที่เดิมคิดไปคิดมาลินยูรู้สึกว่าตนเองควรจะหัวเราะจากบุคลิกของนางเอกหมายเลขสามในตอนนี้ขอแค่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเองโอกาสที่เขาจะตามติดตัวเองแทบจะไม่มีเลยถูกด่าก็ให้ถูกด่าลินยูบ่นเบาๆในใจท้ายที่สุดแล้วดูจากลักษณะตัวเองตอนนี้ใครมาไม่บอกว่าโง่ได้อย่างไรบางครั้งเมื่อมองกระจกตัวเองอยากจะด่าว่าทรงผมโง่ๆนี้เป็นของตัวเองหมายเลขสามนางเอกก็เหมือนเพื่อนร่วมทางลินยวะหายใจออกอย่างอ่อนโยนเดินไปด้วยศีรษะห่อด้วยผ้าพันแผลมุ่งหน้าไปยังทิศทางของบ่อนโดมั่วอย่างมีความสุขถูกนางเอกคนที่สามที่เพิ่งพบครั้งแรกด่าให้มีความสุขเดินไปเรื่อยๆเลียงอินทำให้ใช้เวลาค่อนข้างนานในช่วงบ่ายโมงหนึ่งจึงมาถึงบ่อนโดมั่วในเวลานี้แก๊งเลือดดำคนพวกนั้นได้แยกย้ายกันไปแล้วลินอวีเข้าไปในห้องด้านในเพื่อค้นหาเหอหยวนถามเขาว่ามีอะไรให้เรียกตัวมาเข้าไปในห้องของสโมสรไพ่นกกระจอกเมื่อเห็นเหอหยวนในวินาทีนั้นลินอวีเงียบและกลืนกล้ำลงไปหนึ่งคำแค่รู้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาคิดผิดเกี่ยวกับพวกคนที่ช่วยไฟเซียพวกนี้จริงๆเป็นคนที่ทำร้ายอย่างรุนแรงนะคุณหลี่มาในรถเข็นขาซ้ายของเขาพันด้วยแบนดิกหนาๆหัวคอของเขามีผ้าพันแผลพันอยู่หลายรอบรู้สึกว่าถ้ามีผ้าพันแผลเพิ่มอีกสักสองสามรอบเขาจะสามารถไปเป็นมัมมี่ในภาพยนตร์ต่างประเทศได้เลยเล็กลองคุณมาแล้วเสี่ยวหลงคุณอยู่ที่นี่หลี่หยวนเปลี่ยนจากท่าทางหน้าบึ้งเป็นยิ้มแย้มพูดกับลินอวีด้วยรอยยิ้มว่ามาถึงแล้วลินอวีตอบรับและถามว่า ลุง มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ลีหยวนพยักหน้า พูดด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มว่าแน่นอนมีสิเซียวหลงตามฉันมา ลุงจะให้เซอร์ไพรส์กับเธอ เขาที่นั่งอยู่บนรถเข็น ก็ถูกคนข้างหลังเขาผลักรถเข็นออกไป ลินอยู่ตามออกไปอย่างไม่เข้าใจ ในใจรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย เซอร์ไพรส์อะไรเซอร์ไพรส์ แกคนแก่ขี้เหนียวจะให้เซอร์ไพรส์อะไร ตามหลี่หยวนมาถึงลานหลังของห้องเล่นไพ่นกกระจอก ที่กลางลานที่กว้างขวาง ลินอยู่เห็นว่าวัตถุที่ถูกปกคลุมด้วยผ้าสีแดง จนหมดสิ้น แม้ว่าผ้าสีแดงที่กว้างใหญ่ จะปกคลุมสิ่งที่อยู่ข้างในอย่างมิดชิด แต่จากรูปทรงที่ผ้าสีแดงยืดออก ไม่ยากที่จะเห็นว่า ข้างในน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไปเถอะเสี่ยวหลง ลี่หยวนหันไปที่ผ้าแดงแล้วพูดกับหลินอยู่ว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสไปดูข้างในกันเถอะ ไปดูว่าในนั้นมีอะไรอยู่ พยักหน้าอย่างตื่นเต้น แต่ในใจกลับรู้สึกหมั่นไส้ ในนั้นจะมีอะไรได้ คนตาบอดยังดูออกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ถอดกางเกงแล้วผายลม หันหลังให้กับสองคนที่เปียกฝน เดินมาที่ผ้าฝ้ายแดงอย่างไม่มีอารมณ์ ในใจเหมือนโดนฝน แต่กลับไม่คิดว่าภายใต้ผ้าฝ้ายแดงนี้ ซ่อนมอเตอร์ไซค์ดีๆ ไว้ มอเตอร์ไซค์ข้างใน อาจจะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ใหม่ มีโอกาสสูงที่จะเป็นมอเตอร์ไซค์มือสองที่ renovate หรือว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ใหม่ราคาถูก ราคาแค่หนึ่งสองพันบาท หลังจากทั้งหมด ด้วยท่าทีที่ลี่หยวนมีต่อเจ้าของเดิมที่ขี้เหนียวมาก ลินอยู่จึงไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนใจ ในสภาพจิตเช่นนี้ ลินอยู่รู้สึกเบื่อหน่าย จึงยื่นมือไปหยิบผ้าสีแดง กระชากมันออกมาอย่างแรง ในอีกเสี้ยววินาทีตาของหลิงหยุนก็เบิกกว้างขึ้นทันที ในตาของเขาเต็มไปด้วยแสงแห่งความประหลาดใจ ว้าวหล่อจริงๆ มอเตอร์ไซค์ที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มแดง เกินความคาดหมายของหลิงหยุนไปไกล มอเตอร์ไซค์คันนี้มีสีฟ้าขาวสลับกัน รูปทรงดูเท่สุดๆ รูปลักษณ์ที่สวยงามและโดดเด่น ยังคงนำหน้ามอเตอร์ไซค์ธรรมดาท้องถิ่น ไม่รู้ว่ามานานกี่ปี ดูเหมือนว่าแม้กระทั่งเมื่อเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์ระดับสูงในบางการแข่งขัน ก็ยังไม่หวั่นไหวเลย สามารถพูดได้ว่า เป็นรถในฝันของเหล่าคนรักมอเตอร์ไซค์ทุกคน ในขณะที่หลินหยุน เมื่อสัมผัสกับตัวรถมอเตอร์ไซค์สุดเท่ ยืนอยู่หลังหลี่หยวนหลุนเสือดำยิ้มพูดว่า เซียวหลงมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นของหยวนเกอที่ซื้อในราคาแพงจากตัวแทนจำหน่ายนอกจังหวัด ในพื้นที่นี้มีเพียงคันเดียว นายต้องขอบคุณหยวนเกอให้ดีๆ ขอบคุณลุง ลินหยุนปากบนแตะปากกลาง พูดอย่างหวานหวาน ตอนที่ สี่สิบห้า มีอะไรสนุกให้ดูแล้วหลิวหยวนโบกมือเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ทำไมต้องขอบคุณ ถ้าอยู่ในรถแล้วซิ่วหลงขับไปเล่นเลย ในอนาคตมอเตอร์ไซค์คันนี้จะเป็นของเธอ หลิวหยวนพูดอย่างใจกว้าง ขอบคุณพี่เขย ลินยู่กระตือรือร้นนั่งขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ เสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้อง สะท้อนให้หัวใจเต้นแรง ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากประตูหลังของบ่อน มอจอง ลินยู่หาซื้ออุปกรณ์สำหรับรถมอเตอร์ไซค์เป็นคนแรก ซื้อหมวกกันน็อกที่เข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ได้อย่างสวยงาม ซื้อหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัย สองสิ่ง ลินยูกลัวว่าตัวเองจะไปชนนางเอกคนที่สองนามิสกุ ในที่สุดตัวเธอก็มีภาพลักษณ์ในสายตาของเขา ในฐานะเด็กยากจนที่พ่อแม่เสียชีวิตแล้ว ถ้าขับรถจักรยานยนต์ที่มีราคาเกินหมื่นหยวนนี้ ถูกเขาพบเจอ จะอธิบายความสัมพันธ์เพื่อนอย่างไรได้ ไม่ใช่ว่าจะถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานหลอกลวงหรือไม่ ขับรถจักรยานยนต์สุดเท่ฝนตก รักษาความเร็วที่ไม่สบาย ขับขี่ในซอยและถนนใหญ่ ลินยูขับรถเร็ว แต่ไม่ชอบขับรถเร็ว ก่อนที่จะข้ามไป ลินยูเคยออกไปผจญภัยกับกลุ่มอาจารย์ที่ชอบใช้ชีวิตในยิมเขาชอบขี่มอเตอร์ไซค์ในรถติดความตึงเครียดขณะข้ามเวลาความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีอาจารย์พี่คนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุรถและคนแตกเป็นหลายชิ้นหลังจากนั้นลินยูขี่มอเตอร์ไซค์ความเร็วสูงสุดยังไม่เกินหกสิบไมล์ต่อชั่วโมงในยามโพล้เพล้ลินยูสวมแสงอาทิตย์สีทองเดินเล่นไปมาในเมืองใหญ่เขาไปที่ร้านเล็กๆของทางมู่ก่อนตอนนี้ที่แผงบาร์บีคิวมีเพียงทางมู่คนเดียวเท่านั้นทางมานมานหายไปไหนแล้วเด็กหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาคนนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่นั่งอยู่ในรถมองไปไกลๆลินอวีจึงขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปต่อขับไปสักพักครั้งนี้เขามาที่ละแวกของนางเอกหมายเลขสองที่ตั้งอยู่ใกล้กับสุสานเขาขี่มอเตอร์ไซค์วนรอบหลายรอบหลังจากจดจำสิ่งแวดล้อมรอบๆไว้ในใจลินอยู่ก็เตรียมตัวจะออกไปอีกสักครู่ลินอยู่ตั้งใจจะไปเดินเล่นที่ถนนจังหวัดริมทะเลที่นั่นมีคนไม่มากรถก็ไม่เยอะตากฝนตั้งใจจะปล่อยตัวเองให้ดีสักหน่อยที่นั่นความเร็วรถต้องอย่างน้อยเจ็ดสิบไมล์ต่อชั่วโมงถึงจะได้หลังจากออกจากหมู่บ้านของนางเอกหมายเลขสองไปไม่กี่นาทีตากฝนมองไปยังที่ไม่ไกลมีคนพันกันอยู่ในซอยลึกเขาตาเป็นประกายมีความสนุกให้ดูแล้วเขาจึงรีบขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับเข้าไปยังจุดที่ใกล้กว่ากำลังจะจอดรถและเปียกฝนเห็นรูปร่างของคนที่ลากกันอยู่อ้าวยังเป็นคนรู้จักกันอยู่เลยเห็นเด็กที่เรียกตัวเองว่าเหมาเกอกับเด็กสาวที่กลั่นแกล้งถังหมานหมานสองคนกำลังทะเลาะกันลินรู้สึกดีใจมากขึ้นในทันทียังไงก็เป็นสุนัขกัดกันจริงๆมันช่างสนุกเห็นลินอวีหลบอยู่หลังผนังแล้วถอดหมวกกันน็อกเสียงทะเลาะกันของพวกเขาก็ดังลอยเข้ามาในหูเขากูถามจริงเหอะว่ามึงจะเอาตังแมนแมนมาเมื่อไหร่ไอเด็กหนุ่มผมม่วงที่โดนไล่ออกจากโรงเรียนหน้าตาของพี่หมาเกรงเขากรีดร้องด้วยความโกรธท่าทางหงุดหงิดเหมือนจะกลืนเธอผู้หญิงผมม่วงคนนั้นให้หายไปเลยพี่หมาครับผมไม่สามารถทำแบบนี้ได้ถ้าพี่เล่นรู้เขารับรองว่าจะฆ่าผมแน่ผู้หญิงผมม่วงกูเยเว่สั่นเหมือนนกกระทาถูกติดอยู่ที่ผนังตัวสั่นสถานบนใบหน้าที่แต่งหน้าจัดเต็มๆไปด้วยความกลัวและความลำบากใจด้านซ้ายของใบหน้าดูบวมอยู่บ้างชัดเจนว่าก่อนที่ฝนจะมาพวกเขาได้มีการสนทนากันอย่างเข้มข้นแล้วหลงเกอเขาคือหลงเกอร่ำรวยฉันขอเตือนนายฉันถูกไล่ออกจากโรงเรียนเพราะเธอนี่แหละเธอต้องเอาตังแมนแมนออกมาให้ฉันนี่คือสิ่งที่เธอต้องทำให้ฉันนี่คือสิ่งที่เธอค้างฉันอยู่เด็กหนุ่มผมม่วงด่าทออย่างไม่เกรงกลัวแต่กลับลืมไปว่าเขาเองคือสาเหตุทั้งหมดที่ได้ผลลัพธ์เช่นนี้มันก็แค่เขาสมควรได้รับเมาเกอจริงๆไม่ไหวแล้วหลงเกอรู้จะฆ่าฉันนะเธอไม่กลัวหลงเกอรู้แล้วจะตอบโต้เหรอลุงของเขาเป็นที่สี่สิบหกเมื่อกี้เธอเรียกฉันว่าอะไรนะกูเยเว่ยังไม่พูดจบเลยเขาก็โดนเด็กหนุ่มผมม่วงอีกแล้วตบหน้าอย่างแรงเด็กหนุ่มผมม่วงจ้องมองด้วยตาที่เต็มไปด้วยเลือดเขาถูกปฏิเสธอย่างตั้งใจและการเรียกเขาว่าพี่หลงอย่างเคารพกระตุ้นให้เขาเกือบจะขาดสติเขาร้องตะโกนด้วยความโกรธว่าไปตายซะพี่หลงไปตายซะลุงสามวันข้างหน้าฉันจะไปเรียนที่ต่างจังหวัดฉันจะสนใจเฮียอะไรกับลุงของมึงในเสียงคำรามที่มีเสียงดังของเด็กแย่ๆหลังจากนั้นทั้งซอยก็จมอยู่ในความเงียบที่แปลกประหลาดปากของเขาสั่นระริกเขามองไปที่เหมาเก๋ด้วยความไม่เชื่อไม่คิดว่าเขาจะตั้งใจทำเรื่องแย่ๆแบบนี้ก็แค่หนีไปเลยหลังจากที่เขาแกล้งตังมันมานเสร็จก็สามารถลุกขึ้นแล้วหนีไปได้เลยแล้วตัวเองล่ะจะทำยังไงถ้าจับตัวคนร้ายตัวจริงไม่ได้จะไม่ทำให้ความโกรธทั้งหมดตกมาอยู่ที่ตัวเองเหรอนึกถึงวิธีการที่ใช้กูเยเว่กลัวจนริมฝีปากสั่นเด็กหนุ่มที่มีพฤติกรรมไม่ดีรู้ตัวว่าเผลอพูดออกไปเขาจ้องกูเยเว่ด้วยสายตาที่โหดร้ายสักพัก สุดท้ายก็ไม่ต้องทำเป็น ก็เลยพูดออกมาตรงๆว่ากูเยเว่ฉันจะบอกความจริงกับคุณนะ อีกสามวันฉันก็จะไปเรียนที่ต่างจังหวัดกับพ่อแม่ ในสามวันที่สุดท้ายนี้ คุณต้องค่อยๆเอาน้ำตาลให้ฉัน ลินอวีเขาไม่บ้าเหรอ เขาไม่ชอบถังมันมันเหรอต้องปกป้องเขาไหม ฉันจะลองรสชาติของถังมันมันดู ให้เขาใส่หมวกเขียวใหญ่สักใบ ให้เขารู้ ฉันเมาหมิงก็ไม่ใช่คนที่ง่ายจะรังแก เมาหมิง หลงเกอเขายังไม่ทันได้พูดคำบ่น ก็โดนเด็กหนุ่มผมม่วงตบเข้าที่แก้มอีกครั้ง เขายกมือชี้ไปที่กูเยเว่คำรามด้วยความโกรธ ถ้าแกเรียกเขาว่าหลงเกออีกสักครั้งลองดูสิ กูเยเว่จับหน้าที่โดนตี น้ำตาที่อยู่ในตาก็ไหลร่วงลงมา ในที่สุดก็อดไม่ไหวไหลออกมาอย่างรุนแรง เขาร้องให้เสียงสะอื้น พร้อมกับเสียงร้องให้พูดว่าพี่หมา ลินไม่ชอบถังมันมัน ในโรงเรียน เขาไม่อนุญาตให้ใครเรียกถังมันมันว่าพี่สะใภ้เขากับถังมันมันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบที่คุณคิด คุณหลอกใครอยู่เหรอ เด็กแย่ๆคนนี้ ได้ตบแก้มอีกข้างของกู ยูได้อย่างรุนแรง ถ้าไม่มีพี่หมาฉันไม่ได้โกหกจริงๆ เรื่องนี้ทุกคนในโรงเรียนรู้ คุณสามารถถามใครสักคนได้ ก็จะรู้ว่าฉันไม่ได้โกหก กูยุอธิบายขณะร้องไห้และสำลักคำพูด เด็กเกเรคนนี้กระพริบตาขณะจ้องดูกู ยูดูไปนาน พบว่าเขาไม่ได้พูดโกหก เขาครุ่นคิดสักครู่แล้วก็ยิ้มออกมา ยื่นมือไปโอบไหล่ของกูเยเว่เขาหันไป และเผชิญหน้ากับกูเยว่า และพวกผู้ชายที่เขานำมา ยิ้มและพูดกับพวกเขาว่าพวกพี่ มาดูเขาว่าหน้าตาเป็นยังไง แม้ว่าอูเย่ตอนนี้จะร้องให้จนเครื่องสำอางบนหน้า และเธอไม่เป็นรูปเป็นร่าง แต่คนที่มีสายตาเฉียบคมไม่กี่คน ก็สามารถมองเห็นได้ทันทีว่าพื้นฐานของเขาดี หลังจากทั้งหมดเขาคือแฟนของเด็กเกเรคนหนึ่ง พูดยังไงก็ไม่เคยถูกตามใจ ทุกคนพยักหน้ากัน ชายชราที่สวมเสื้อยืดสกปรก ยิ้มให้เห็นฟันเหลืองๆ พูดว่าดูเหมือนจะไม่เลว ถ้าล้างหน้าให้สะอาดน่าจะใช้ได้ ได้ยินคำตอบที่น่าพอใจจากคนบางคน เด็กแว้นเยาวชนที่กระทำผิดโดยไม่ได้ตั้งใจ กอดอ้อมแขนของกุ้ยเอิลแน่นขึ้น โน้มหน้าเข้าหาไทหยินแล้วพูดว่ากุ้ยเอิลฉันบอกคุณแล้ว พวกเขาสามคนนี้คือคนที่ฉันเชิญมาหลังจากฉัน ค่อยๆ ถ้าคุณไม่สามารถทำให้ขนมหวานมาที่นี่ในสามวันที่สุดท้ายนี้ ความต้องการของพวกเขาจะไม่มีที่พึ่ง ฉันจะให้พวกเขาเลื่อนคุณไป เมื่อร่างกายของคุณสะดุ้งเล็กน้อย น้ำตาเม็ดโตจะไหลออกจากมุมตาของเขา เขายังไม่ทันได้ขอความเมตตา เสียงที่มีรอยยิ้มและสบายๆ ดังขึ้นที่ปากซอย ขัดจังหวะการพูดคุยของพวกเขาว่าเขาจะทำอะไร คุณไม่ใช่ต้องการจัดการกับผมหรือ ผมเห็นแล้วก็นึกถึงความน่าสะอิดสะเอียน ถ้าคุณทำให้คนอื่นกลัวผมจะดีใจมากเลยนะ เสียงสบายๆดังจากปากซอยเข้าสู่ลึกในซอย เด็กหนุ่มผมม่วงที่ไม่ดี เมื่อได้ยินเสียงนี้ หนังศีรษะของเขาก็แน่นขึ้น ทันใดนั้นรู้สึกว่าเรื่องใหญ่ไม่ดีแล้ว เขายิ้มให้ความกลัวและเงยหน้าขึ้น แน่นอนว่าเขาเห็นคนที่ไม่อยากเห็นที่สุดกำลังเดินมาที่นี่ด้วยใบหน้าที่แข็งทื่อและบิดเบี้ยว จากปากซอยทีละก้าว เดินมาช้าๆใต้ฝน ใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยรอยยิ้มที่ไม่สามารถเก็บอารมณ์โกรธไว้ได้ ในใจจริงๆแล้วเกือบจะถูกกลุ่มสัตว์ร้ายนี้ทำให้ตาย ทำไม พวกเขาแค่ต้องการทำร้ายถังแมนแมนคนเดียว ยังอยากกระตุ้นให้หัววัวไปทำร้ายเจ้าหญิงแห่งความรักบริสุทธิ์นี้ มองไปที่มิ จริงๆไม่เคยเห็นพวกอันธพาลใช่ไหม ลินอวีเดินเข้ามาหาผู้คนด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยวในขณะที่เขากำลังคิดว่าจะจัดการกับคนของเขายังไงดีเด็กหนุ่มผมม่วงพูดด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อยว่าลินอวีฉันขอเตือนเธออย่าทำอะไรบ้าๆนะเธอจงดูให้ชัดเจนที่นี่เรามีกี่คนเด็กหนุ่มผมม่วงพูดไปพูดมาความกล้าหาญของเขาก็เริ่มเพิ่มขึ้นใช่แล้วที่นี่มีคนทั้งหมดหกคนถึงแม้จะตัดตัวเองออกไปก็ยังมีอีกห้าคนและทุกคนก็เป็นผู้ใหญ่คนมากมายขนาดนี้จะกลัวเด็กมัธยมคนเดียวได้อย่างไรเขาจะเก่งแค่ไหนกันเชียว หรือนึกว่าเขาคือบรูซลีหรือไงนึกถึงตรงนี้เด็กหนุ่มผมม่วงที่ไม่ดีเริ่มมีความกล้ามากขึ้นมุมปากของเขาเผยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจยังไงก็จะต้องไปในไม่กี่วันอยู่แล้วถ้าอยากไปเขาสามารถไปได้แม้คืนนี้เมื่อเจอเขาแล้วทำไมไม่สายตาของเด็กหนุ่มผมม่วงกลายเป็นแหลมคมในขณะที่เขาตั้งใจจะทิ้งความกล้าหาญให้กับลินหยูขณะที่จำเครื่องหมายที่น่าจดจำชายคนหนึ่งสวมเสื้อยืดสกปรกพูดขึ้นโดยมีลักษณะเป็นชายวัยกลางคนที่ร่ำรวยคุณคือลินอยู่หรือชายอ้วนที่ชื่อหลิวไม่ทันได้พูดจบลินอยู่ต่อยเข้าที่ท้องของชายคนนั้นด้วยความแรงที่บวมเหมือนลูกบอลต่อยเข้าไปแค่หนึ่งครั้งชายอ้วนล้มลงกับพื้นทันทีใบหน้าของเขาเริ่มมีสีม่วงอย่างเห็นได้ชัดมือใหญ่และอ้วนของเขานอนอยู่บนพื้นกับท้องที่ป่องหายใจอย่างยากลำบากเหมือนปลาที่ขาดน้ำเมื่อมีคนพูดกับคุณอย่าเพิ่งรีบมองชายอ้วนด้วยสายตาเย็นชาในขณะที่ถูกฝนพูดเสียงเย็นชาจากนั้นเขาก็หันไปทางอื่นเมื่อพบกับเมาเกอร์เขาก็เปลี่ยนเป็นสีหน้ายิ้มแย้มยิ้มถามว่าเมื่อกี้คุณเรียกผมว่าอะไรนะที่สี่สิบเจ็ดคุณตั้งใจจะให้รางวัลใครกันแน่ขึ้นรถลินยูขึ้นมอเตอร์ไซค์ตะโกนไปยังพนักงานที่ยังยืนอยู่ในตรอกโอซือฟาเสี่ยวไทเหมยชัดเจนว่ายังอยู่ในอาการช็อกหลังจากที่ลินอยู่เรียกเขาเขารีบตอบตกลงทันทีจากนั้นก็ข้ามไปยังคนที่นอนร้องครวญครางอยู่เมื่อเขาเดินผ่านชายอ้วนที่สวมเสื้อยืดสกปรกเขาไม่รู้ว่าเป็นการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจรองเท้าหนังเล็กของเขาได้เหยียบเข้าไปที่ใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำมันของชายอ้วนหลังจากนั้นเขาจึงบิดคันเร่งอย่างรุนแรงแล้ววิ่งไปหาปลาเกล็ดอย่างรวดเร็วเมื่อฟิกมูลนั่งลงอย่างมั่นคงแล้วปลาเกล็ดบิดคันเร่งพาฟิกยูจำออกไปขับด้วยความเร็วคงที่มาถึงชายทะเลปลาเกล็ดหยุดมอเตอร์ไซค์ถอดหมวกกันน็อกจงมองออกไปที่ทะเลกว้างใหญ่ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสี่โมงกว่าแล้วช่วงเวลาเริ่มเย็นพระอาทิตย์ส่องแสงทองคำซ่อนความรุนแรงของพระองค์ไว้เผยให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์และความอบอุ่นมากขึ้นแม้กระทั่งผิวน้ำทะเลก็ได้รับพรจากพระองค์ให้กลายเป็นทะเลทองคำลมพัดผ่านฝนตกทำให้รู้สึกสบายใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคุณทำได้ดีมากวันนี้ร่างกายชุ่มฝนเงาของเธอสะท้อนบนรั้วถนนข้างทางยิ้มอย่างสดใสให้กับพระจันทร์ดวงเดียวยกนิ้วโป้งขึ้นแล้วพูดกูเยียวกวนตอนนี้ดูหมองเหมือนปีศาจดำเขาในเรื่องเจี้ยนนอยิ่งอุ่ยเครื่องสำอางบนใบหน้าของเธอน้ำตาไหลออกมาอย่างหมดสิ้นโดยเฉพาะน้ำตาสีดำที่ถูกอายไลเนอร์ทำให้เป็นสีดำเมื่อมันไหลลงบนใบหน้าก็กลายเป็นรอยน้ำตาสีดำดูเหมือนผีอย่างแท้จริงแต่ตอนนี้ดวงตาของเขากลับสวยมากดูผิวน้ำสีทองสะท้อนอยู่ในดวงตาที่มุ่งมั่นของเขาในขณะที่แววตาของเขาอ่อนโยนอย่างมากเพราะวันนี้คุณทำได้ดีมากเรื่องของคุณกับถังแมนแมนพูดถึงแค่นี้รอยยิ้มบนใบหน้าของหลินฝูหายไปทันทีเขาพูดด้วยสีหน้าเย็นชาแน่นอนว่ามันไม่สามารถลบได้ทั้งหมดคุณพูดได้ยังไงว่าคุณใจร้ายขนาดนี้หลินฝูชี้นิ้วชี้ไปโกรธจัดจิ้มที่หน้าผากของกูเยว่าและถามว่านายรังแกทั้งมันมันก็พอ ลงมือสั่งสอนสักหน่อยก็ดีทำไมถึงคิดแต่จะถ่ายรูปเปลือยของคนอื่นตลอดไม่คิดจะให้ทางหนีทีไล่เลยหรือไงนายยังจะให้คนอื่นมีชีวิตอยู่ได้ไหมกูเยเว่ก้มหน้าเชื่อฟังอย่างว่าง่ายอวีซุนกระซิบขอโทษว่าขอโทษนะฉันบอกเธอว่ามันยังไม่จบลิ้นอวีขู่เข็นด้วยน้ำเสียงดูว่าต่อไปเธอในโรงเรียนก็ต้องรับผิดชอบปกป้องตังมานมานถ้าเขาเกิดอะไรขึ้นฉันก็จะจัดการก่อนกัวเยเว่พยักหน้าเบาๆใต้แสงทองอันสุกสกาวของพระอาทิตย์ตกแสงในดวงตาของเขากลับเริ่มมืดลงเยียนเว่ยก็เริ่มมีประกายเล็กๆที่ไม่ค่อยจะถูกสังเกตเห็นแต่เมื่อบรรยากาศเปลี่ยนไปรอยยิ้มของเหอซูกลับมาอีกครั้งเขายิ้มและพูดว่าคนอย่างฉันยังคงมีการลงโทษและรางวัลที่ชัดเจนถ้าเธอทำผิดฉันจะสั่งสอนเธอแต่วันนี้เธอทำผลงานได้ยอดเยี่ยมพูดจบปลาไหลก็เริ่มดึงซิปเสื้อเพื่อนร่วมงานกล่าวว่าดังนั้นฉันจะให้รางวัลเธออย่างดีกูเยจ้องมองปลาไหลที่ดึงซิปเสื้ออย่างงงงวยเขารู้สึกว่าหัวของเขามันหมุนไม่ทันรางวัลฉันคืออะไรรางวัลฉันคืออะไรทำไมเธอถึงต้องถอดเสื้อด้วยคุณต้องการจะให้รางวัลใครกันแน่คุณต้องการจะให้รางวัลตัวเองใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรไม่นานคูเยว่าที่ไม่มีเครื่องสำอางทาที่คอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูในสายตาของเขาที่เต็มไปด้วยความตกใจค่อยๆเปลี่ยนเป็นความรู้สึกอยากปฏิเสธแต่กลับเต็มไปด้วยความเขินอายและความคาดหวังการเคลื่อนไหวของหลินยู่หยุดลงซิปเสื้อถูกดึงขึ้นครึ่งหนึ่งหลินยู่ยื่นมือเข้าไปข้างในแล้วรอให้เขาดึงมันออกมาอีกเมื่อเขาดึงมือออกมาในมือของเขามีแบงค์พันหนาๆอยู่เต็มมือลิวยู่มองที่ตัวละครหญิงคนที่สองจานซ่าที่ให้เงินกับตัวเองสัมผัสความหนาน่าจะประมาณ สามพัน บาทลินอยู่คิดไปคิดมาก็เลยเอาทั้งหมดใส่มือกูเยเว่พูดว่าเงินนี้นายถือไว้ทำงานให้ฉันนะฉันจะไม่ทำให้เขาเสียใจหรอก